พรชัยพร้อมไหมพรชัย
รถพรชัยนะเจ็ดเก้านะ
ไม่มีเวลา
ศูนย์ห้าศูนย์ห้า รถ
เอา โอ้โหลีก็เริ่มจะบรรเลงแล้วไอ้ที่พายกูยังแข่งไม่เสร็จเลยมึงจะบรรเลงไล่กูไล่แข่ง ใจเย็นๆ เอามึงบรรอ่ามโหรีบรรเลงต่อไปเลยเอาเพลงโจ๊ะโจ๊ะมึงจะได้เต้นกันเลยเอาเลย ทะโล้ตั้งแต่วินาทีนี้เลย ไปแล้วไอ้นักแข่งก็แข่งไปคนจะเต้นก็เต้นไป นึกนึกแต่ว่าเรามาบุญบั้งไฟกันแล้วกันเออ เอองานบุญบั้งไฟม้วนกันหาพวกบุญบั้งไฟบ้านเฮาเนี่ยโอ้ย เดี๋ยวยายอุ้มไปประหลัดตั้มนี่ลงโคลนเลยดูเนี่ย มันกวนตีนผมหลายวันแล้ว แซวผมในไลน์มาสี่ห้าวันแล้วเนี่ย ผมโมโหมาก เฮ้ยดนตรีดนตรีอย่าเล่นมันมากเลยเว้ยเดี๋ยวคนไม่ดูแล้วแข่งไปดูดนตรีเกี้ยงนะมึงเออ อย่าเล่นมันหลาย คนหันไปดูดนตรีเกลี้ยงเลยไม่ไปดูแล้วแข่งเลยตายเลยกู ตะกี้โคไดเวอร์ต้นบอกว่าจะทำหนึ่งหนึ่งห้าเก้าครับ ดูมันจะทำได้ไหม แต่กูมองมองแล้วที่หายตอนนี้แม่งจะสองนาทีแล้วมึงยังถึงแค่ครึ่งสนามเองเนี่ย มันบอกจะวิ่งหนึ่งห้าเก้าแล้วเอาไอ้คันนั้นเป็นไงอ่ะ รอใครวะ ไอ้หัวนุ้ยขับเองหรือเปล่า
คลีนแล้วไปละจ้าจ้ากูไม่รอเพื่อนแล้วเพื่อนไม่รอกูเอาละไม่รู้อะไรจะหลุดมาบ้างแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยอาติดอุยอุ้ยตัวสั้นๆเท่าๆกัน ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบอยู่ที่เทคนิค
โอเค โอเค
ถ้ายกมือฉายไฟ
จับตาดูให้ดีครับ คู่นี้ บรรลัยไส้แน่มึงเอ้ย มันเหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วเลยครับรถสองคันนี้ ดูว่าใครจะไปใครจะมาเดี๋ยวรู้กัน <laughs> ไอ้ตัวเล็กระวังนิดนึงนะลูก
หกสองหกสี่นำรถเข้า parc fermé ครับหกสองหกสี่
อ้าว
ห้าศูนย์สามห้า
ใคร ไอ้ศูนย์ห้าไปแล้วครับไม่รอแล้วโอ้ยบินโชว์เลยครับดอกนี้เข้าแบงค์นี้เป็นยังไงเสียจังแหวะนิดนึงมาเสียบแล้วครับห้าแปดพันกันเออกูรอเพื่อน <laughs> โอ้โห โอ้ยนั่นแหละครับ หนวดยางต่อหนวดยางเลยครับท่านผู้ชมโอ้ยบอกโคลนนี่กูจะทำไงดีวะเพื่อน
ไปแล้วครับมาอุบลทั้งคู่ครับมา
อ้าวไปนะครับศูนย์สาม
ศูนย์สามนี่ฮะ
บอยน้ำยืน
บอยนะครับไอ้หนุ่มลานมันเด็กดาวรุ่งของน้ำยืนคนนี้ คนนี้นะครับผ่านสมรภูมิการเที่ยวป่ามาอย่างโชคโชน พอหลุดจากเที่ยวป่ามันก็ไปเที่ยวซ่องนะครับไอ้คนนี้
เจอกับอุบล วี ไอ พี ครับป๋า
คนวี ไอ พี นี่ก็คือทีมของ ยู ที วี ดูการโดดมันแล้วนะครับ
โอ้โห
ไปไม่ยั้งเลย
โอ้ย
เอ้า ไอ้กูกำลังชมมึงว่ามึงเที่ยวป่าจากโชคโชน มึงจะเที่ยวซ่องแล้วมันไหนแวะ <laughs> อ่า สถิติมันมีนะครับสำหรับโคเดเวอร์ระดับชาติของไอ้ต้นนี่ นั่งคันไหนมันคว่ำคันนั้น
ศูนย์หกสามแปด เตรียมรถ
โหนิ่มมากเลยครับ อุบล ยู ที วี คันนี้ โอ้สุดยอด ดูโดดสิครับแม่ไปแบบเอ้าเฮ้ยไอ้บ้านมึงจะช้าสิมึงจะไปจ่ายตลาดที่ไงนะเร็วสิเออไปกูกระตุ้น
เอาละครับสามเก้าเจ้าแฮกครับเจอกับโต้งท่าช้าง โอ้โหมึงบรรลัยไส้เนี่ยคู่นี้เดือดครับท่านผู้ชม วัดกันนู่นแหละครับที่ แบงขวาครับหลุมวินเลยครับท่านผู้ชมเอ้ย
ห้าแปดศูนย์สอง
เอ้าหายไปไหนหนึ่งลำอ้าวยังตามมาอยู่เฮ้ย
นำรถเข้าพักเฟิร์มครับ
ยังคู่ขี้ดูดีอยู่ โอ้โหลอยดอกนี้เอาแล้วมึงพ้นมึงกูออกก่อนกูไม่รอแล้ว โอ้โหกระจรดูแบงค์นี้จับตาดูให้ดีแล้วท่านผู้ชม โอ้โห นั่นไง เอาไปได้ครับเจ้าแฮกไปได้หรือเปล่าโอ้ยบังตูดกูนิดเดียวว่างั้น เอ้ยไม่งั้นกูตูดบานอีกไอ้เหี้ย โอ้โหเอาดูครับวัดกันที่หลุมวิน ดูดูเจ้าแฮกมันจะ take หรือมันจะใช้ winch ถีบ co-driver ลงหรือเปล่าโอ้ take เองครับดูเหลี่ยมแล้วเอาไหวเอาอยู่โอ้โหสุดยอดปรบมือครับท่านผู้ชมโอ้โห
เหลี่ยมนี้ขึ้นได้
โอ้โห เหลี่ยมเดียวกับเจ้าบอลเลยครับเหลี่ยมนี้ <laughs> สงสัยมันเลียนแบบกันมาแน่นอน น้ำบานแน่มึงเอ้ย <laughs> โอ้โหสุดยอดครับ การขับขี่ครับ เจ้าแฮกครับโอ้โหไม่ธรรมดาครับ โดนเลยครับดึง ดึงโอ้เติมหรือเปล่าอ้าวห้าหนึ่งเป็นยังไงครับโต้งท่าช้าง มึงขายไก่ย่างอยู่แถวนั้นแหละ
ห้าแปดศูนย์สองนำรุ่นครับ parc fermé ครับ หกสองสองสี่
คลีนแล้วไปแล้วจ๋าจ้า คือประตามมูไปวะงงเว้ย
เอ้าทำไมมา รุ่นนี้ช่วยตัวเองนั่น
ว่าโอ้
อะไรวะ
อะไรวะ
เข้าใจถูกต้องแล้วไปรถเออแต่
แล้วมึงมา
อ๋อมันรอกันมันรอกันมันจอดคุยกันอยู่ เออวางแผนการวางแผนของแต่ละทีมไม่เหมือนกันครับ
กูก็
ไอ้ขนาดไปก่อน
กูก็เพิ่งเห็นว่ามึงคนละลายแล้วมึงจอดรอกัน
โอ้ยขนาดไปก่อนบ่แน่เด้ ไอ้ขนาดไปก่อน
โอ้โหระมัดระวังครับ
ไปช่วยตัวเองก่อน
เออมันจอดคุยกันอยู่
ต่างคนต่างช่วยตัวเอง บ่แน่ได้สิอาจจะดีกันเลยนะ
มาแล้วครับเออมึงจะไปก่อนหรือกูจะไปทีหลังเอาละครับคันแรกนำไปแล้วครับ ทีมไหนเอ้ยเอาเสมอสูสีขันหน้า
เออ
ขันแถวหน้าจอดล้อต่อล้อเท่ากันแล้วกระโจนโค่นลงไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยยังไงกูลงบ่อก่อนมึงแล้วกัน
มันจะไปเองมันเนี่ย ไปเองไปเองมัน
ปั่นขึ้นเองครับไม่ใช่วินครับโอ้ยปั่นขึ้นเลยครับตอนนี้ โอ้คันที่สองไล่ตระกูลเล็มดึงลากวินลงแล้ว
อ่า แหม บออย่าง
คันแรกใช้พลังของตัวเองครับไม่ใช้วินโอ้โหต้องสู้ครับโอ้โหนั่นแหละครับท่านผู้ชมอุ้ย โอ้โห
เขาวางแผนเอาไหมแต่เขาวางแผนเอาไหม
กูบอกออกไม้ได้เลยเสือไม่มีทางขึ้นหรอก
สามารถขึ้นด้วยตัวเองก่อนนะ
เออต้องวิน
ไอ้พวกห้าวกระบอกเนี่ยตายมาหลายรายละ
เท่ากันแล้วครับตอนนี้เท่ากันนะครับไล่ตระกูลลิ้มไล่แล้วครับ
เอาดิเอาดิ
ไล่บี้นะครับ
โธ่เอ้ยวินทำไมสู้ดิเอาดิปั่นสู้ดิ
อ่าปั่น
เอาดิเอาดิปั่นสู้ดิมึง
ปั่นสมน้ำหน้าเพื่อนอีก
เออปล่อยมึงไม่ต้องยกธงแดงอย่าไปขู่มัน
หยุดแล้ว ดึงวินออก
อ่ะกูให้มึงห้าเทคเลยอ่ะ
เมื่อคืนนะ
เออกล้าบอกด้วยอ่ะปล่อยมันเอาเอาอย่า
driver กับ co-driver คุยกันนะครับผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้าในไลน์นะครับ
อ่าคุยกัน โธ่ เฮ้ยเสือในที่สุดก็วินว่ะแกะวินละแล้วมึงจะเทคทำเหี้ยอะไรล่ะกูก็ไม่เข้าใจ
ถ้าบอกวินแหละ พอดีดึงซานี่มันเสียเปรียบ งานแค่สีดึงได้ถือขี้ตม
วินตั้งแต่แรกซะก็ดีละ
สิใส่ไฟใส่มันมึงแล้ว
เอา
บอ
ใส่ไฟใส่มันบ่บ่พ่วงกัน
ล้อไปขุดดินซะอย่างนั้น
คนละลายนะครับคนละลายวางแผนให้ดีนะครับ
คนละลาย บอกแล้วบ่อเนี่ยพี่อ้วนเขาขุดมาเพื่อสะกดวิญญาณ
เนี่ยเด้มันสิก็ดีของเราเด้นี่
ลายพัง
ขั้นขึ้นก่อนน่ะมาวิ่นขั้นนี้ขึ้น
มันมันมัน take take อย่างเงี้ยพี่เสือ take บ่อยๆไม่เกินสาม ไม่งั้นลายพัง ไอ้คันที่ตามมาชิบหาย
อ๋อเลฟฟี่ดูอยู่ครับเลฟฟี่อยู่ข้างบน เขียวครับเขียวขึ้นเดี๋ยวอยู่ที่เลฟฟี่ประธานเลฟฟี่เป็กกี้ต้องถอยออกไปไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
สนามพร้อมสนามพร้อม หมายเลขเก้าหนึ่งแปดครับเข้ารอไว้เลยครับเก้ากับหนึ่งแปด อ้าวสอง
โอ้โหดูครับ โอ้กัดบูดมาครับเอาแล้วครับพี่น้องเอ้ยโอ
เอากาแฟพี่น้อ้งกัน
ย อุ้ยเติมเต็มครับขี่แบบโหดเลยครับ
อันตรายนะครับอันตรายนะครับ
อุ้ยอันตรายระมัดระวังนิดนึงเลยครับ
ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องห้ามเข้านะครับ
อาใกล้เข้าลายนะ โอ้ไลแมนช่วยดูด้วยนะลูกโอ้โหอาจจะตามมือตามมัวครับด้วยฝุ่นเลยครับท่านผู้ชมมาแล้วจ้าจ้ามึงฟาดกันแน่นอนเปิดภายในมาแล้วจ้าจ้าเอาแล้ววะทะลุโอ้โหดูกัดปูนครับห่อเหินเดินอากาศมาครับโอ้ไม่ธรรมดาครับท่านผู้ชมเอา อาซินอุยแน่นอนมึงนี่ดูดึงสโตครับโอ้ดอกนี้โอ้โห หนังคนละม้วนแล้วครับท่านผู้ชมเลย โอ้โหงานงอกเลยครับ นี่นะครับไอเตียเหาะเหินเดินอากาศโชว์เลยครับตอนนี้ เวียงจันทร์เจอกับสวรรค์เขตโอ้ยพี่น้องกันครับมาด้วยกันแต่ว่าในสนามแข่งเราเป็นคู่แข่งกันครับเกมกีฬาของลูกผู้ชาย อ๋อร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 อเฮ้ยสงสัยล่วงหรือเปล่าวะ <laughs> เออ โอ้โหดูครับเติมมาแล้วครับต้องไล่แล้วครับเฮ้ยระมัดระวังหน้าเส้นระมัดระวังนะครับหน้าเส้นระมัดระวังนะครับ อันตรายครับรุ่นนี้รุ่นหลุดโลกครับ <laughs> โอ้โห โอ้ดูเสียงหวีดครับเสียงหวีดของเธอ บูทมาเต็มที่เลยครับท่านผู้ชมโอ้โห แต่งแบบนี้ละจ๋าจะต้องวิ่งกดเวลาแล้วเวลาอยู่ตรงไหนขาอ่อนหรือขาสั้นขาสั้นหรือขายาวโอ้โห ไปแล้วครับต้องรอเพื่อนด้วยเพื่อนเข้าหรือยังขึ้นมาหรือยัง เฮ้ยเรียกเพื่อนมาด้วยเฮ้ย
โอเคครับ
โอ้มาครับนั่นแหละครับตดปืดปืด เออตดดำๆมาแล้วมาแล้วครับต้องวิ่งครับทำเวลาครับตอนนี้ โอเคครับแบบนั้นแล้วครับเอาตัวรอดได้อยู่โอ้โห